มาแล้วพี่น้องช่างเต้ยมาลื้อ ลื้อแล้วพี่น้อง control พี่น้อง พี ซี สองร้อยรุ่นหกเครื่องปั๊มยกขึ้นแล้ว เหลือแต่ฟังเสียง ชุดซ่อมเก็บรั่วซึมครับ
โอ้เสียงก็ได้ฟังแล้วละ
รอดูการทำงานพี่น้อง ตรงนี้เป็นร้อยสามสิบต่อนอกพี่น้อง ต่อนอกจากนครปฐมครับ อะไรดอนดอนอะไรเนี่ยพี่น้องซื้อมาจากดอนดอนอะไรเนี่ย นี่ ปีนึงพอดีนะเอา ปี แล้วเกิดอะไรขึ้นนี่พี่น้อง มันสาเหตุอย่างนี้ โอ้สาเหตุอย่างวะปวกกิน อันนี้ก็โคมัสุเหมือนกันนะพี่น้อง ร้อยสามสิบ อันนี้น่าจะเลนหุ้นว่าวะเลนว่า เลนเนาะ เปลี่ยนโอลิงพี่น้อง ใส่อย่างดีไปเลยโอลิง ของแท้ไปเลยพี่น้อง สีโอลิงเป็นตามนั้นดีเลยสีโอลิงนี่
ออกสีเท่าจะทำ
อืม สีโอลิง ล้างก่อนนะพี่น้องค่อยประกอบ เป็นของ พี ซี สองร้อยรุ่นหกครับโคมัสุโคมัสุ ปั๊ม เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วที่เขาเอิ้นอะไรอย่างนี้ ชุดของมัน
ควบคุมขอโทษ
เก็บเลือดซึมครับพี่น้อง โดยอาจารย์เต้ยครับ พี่น้อง
เฮ็ดหลายคนวางสิเร็วขึ้นบ่แม่นเด้อเฮ็ดอันนี้
อืม คนเดียวได้นี่พี่น้อง มาคนเดียวได้นี่
แม่สร้างก็เฮ็ดผู้เดียวอีก จักสายใดเป็นสายใดเนาะ
ต่อหลายคนไม่ได้มาคอนโทรล ต้องมากพร้อมอยู่แล้ว
เออ สายเส้นเดียวแล่นอยู่สองอาทิตย์เนาะ
มันผือได้หรอ
เรือบ้าว สองบ้าวอยู่
ทรงเพียบอ่ะ
บ่แหละเฮ็ดลงกึ่งนี่แหละ หัวหลายตัว
ไม่อย่างนี้นี่
อือฮึ
ว้าวเจ๊
หัวตัวตัวตัว ตัวนี้บ่หัว
อืม ขี้บึกตึกบ่มีพี่น้องพยาธิบ่มีหรอกต้องกินน้ำมันเสมอพี่น้องอืม สร้างเลย
กินน้ำมันมือเนาะ
จักโซ จักโซล่าจักเบนซินจักน้ำมันไฮน้ำมันเครื่องมันเบิดพี่น้อง <laughs> ถอดออกมาต้องต้อง พิสูจน์วันด้วยพี่น้องอืม ต้องดมต้องเป่าเบิ่งก่อนพี่น้อง <laughs> อืม บ่มีพยาธิอ่ะ
อืม ดิ่งหายไปบ่นี่บ่
วันนี้ครับ ส่วนมากเขาเปลี่ยนอันนี้มันเป็นอย่างพอใจสมัครอันไหนสึก ที่เขาเปลี่ยนแพรนี่
แกน
แกน
หน้าชนบาว่าของสึก
อ๋อ จังหมื่นนี่
ของถอดบ่แพงหรอก
อ๋อ วันนี้จอดสองคันนะพี่น้องวันนี้